ตรงนี้นะครับผมก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับในส่วนของเหรียญ TRX นะครับผมจำนวน 16.11 เหรียญ TRX นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรีชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงิน Crypto ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสามารถทำได้บนมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับรวมไปถึงวิธีการถอนเงินด้วยนะครับว่าต้องถอนอย่างไรถึงเราจะได้รับเงินนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องมีกระเป๋าในการรับเหรียญ Crypto ก่อนนะครับใครที่ยังไม่มีกระเป๋านี้ก็ไปสมัครกันได้นะครับวิธีการสมัครของกระเป๋านี้นะครับสามารถดูด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไว้แล้วนะครับผมว่าต้องทำอย่างไรในส่วนของการสมัครกระเป๋าเนาะกระเป๋านี้มีชื่อว่า Faucet Crypto นะครับเป็นอีกหนึ่งกระเป๋าที่สมัครง่ายไม่ยากนะครับการยืนยันตัวตนไม่เยอะนะครับผมสามารถไปสมัครกันได้เนาะไม่จำกัดอายุในการสมัครด้วยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยในส่วนของเว็บไซต์นะครับผมเว็บนี้นะครับมีชื่อว่า claimtrx.com เนาะก็เป็นอีกหนึ่งเว็บที่ทำเงิน Crypto ได้ง่ายมากนะครับสามารถถอนเงินได้ทุก2นาทีเลยนะครับใครที่มีเวลาว่างเนี่ยก็ลองมาใช้งานดูได้นะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้ไม่ต้องลงทุนไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับผมวิธีการสมัครของเว็บไซต์นี้นะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครกันได้เลยนะครับลิงก์การสมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดเนาะก็สามารถไปกดสมัครกันได้เลยนะครับผมสมัครฟรีนะครับสำหรับใครที่ใช้งานบนมือถือนะครับผมแนะนำนะครับให้ใช้งานผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่ามันจะแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับจะทำให้เราเนี่ยใช้งานสะดวกและก็ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเราก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมจะสอนเพื่อนๆในการถอนเงินก่อนนะว่าต้องถอนตรงไหนอย่างไรนะครับแล้วก็วิธีการถอนเนี่ยต้องกรอกอะไรบ้างนะครับผมจะได้เข้าใจเนาะก็ให้เรากดมาที่แผงควบคุมนะครับเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีคำว่าถอนเงินนะครับคำว่าถอนแล้วก็เลือกวิธีการถอนเนาะเหรียญที่เราต้องการถอนเนี่ยเราจะถอนเหรียญอะไรเราก็เลือกไปเลยนะครับจะเป็น Tron นะครับ TRX LTC .core FEY นะครับ DASH นะครับ USDT BCH Digibyte แล้วก็ Zcash นะครับเราก็สามารถเลือกถอนได้ว่าเราจะถอนเหรียญอะไรนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมจะถอนเป็นในส่วนของเหรียญตอนนะครับหรือว่าเหรียญ TRX เนาะก็ให้เราเข้าไปที่กระเป๋า FaucetPay นะครับตอนนี้นะครับผมมีเหรียญตอนนะครับหรือว่า TRX เนี่ยประมาณ414 เหรียญนะครับตอนนี้ก็ได้จากการถอนเงินฟรีจากเว็บไซต์ต่างๆมานะครับเก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับผมก็ให้เราเข้ามาที่เงินฝากนะครับตรงนี้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะเจอคำว่าตอนนะครับหรือว่า TRX ก็ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะแล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับเคมTRX นะครับแล้วก็เอาลิงก์กระเป๋าเนี่ยวางลงไปในช่องด้านล่างสุดนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เราทำการกดถอนเงินได้เลยนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเรากดถอนเงินแล้วเนี่ยมันขึ้นคำว่าทำได้ดีมากนะครับผมถ้าเรากดถอนไปแล้วเนี่ยมันขึ้นคำว่า faucet นะครับไม่เพียงพอสำหรับธุรกรรมนี้นะครับก็ให้เราเปลี่ยนเป็นเหรียญอื่นนะครับในการถอนแทนนะครับ เพราะว่าบางเหรียญเนี่ยมันก็หมดเนาะก็กดตกลงไปนะครับแล้วเราก็กลับมาดูที่กระเป๋า FaucetPay นะครับกลับไปที่ภาพรวมนะตรงนี้นะครับผมก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับในส่วนของเหรียญ TRX นะครับผมจำนวน 16.11 เหรียญ TRX นะครับตรงนี้ก็บวกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น 431 เหรียญนะครับผมนี่เห็นไหมก็ได้รับจริงนะครับถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับไม่ต้องรอนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนลองเข้าไปสมัครใช้งานดูได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการทำเงินในส่วนของเว็บไซต์นี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับก็ให้เรากดมาที่เมนูที่2นะครับความสำเร็จนะครับในส่วนของความสำเร็จตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจรายวันนะครับผมเราสามารถทำภารกิจเพื่อที่จะรับตรงนี้ได้นะครับเป็นการแก้ short link นะครับทั้งหมดนะครับ25 ครั้งนะครับจะได้รับครั้งละครั้งแรกเนี่ยจะเป็น 100,000 คะแนนนะครับ 200,000 300,000 400,000 แล้วก็ 500,000 นะครับทั้งหมดตรงนี้นะครับผมก็ประมาณ1ล้านนะครับผม1,500,000 คะแนนนะครับสามารถมากดรับตรงนี้ได้ฟรีๆนะครับในส่วนของภารกิจเนาะต้องทำภารกิจก่อนนะครับถึงจะได้รับนะครับผมเห็นไหมมันยังโหลดอยู่นะครับต่อไปเป็นเมนูที่3นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเคลมนะครับเคลมคะแนนนะครั้งละ 100,000 นะครับทุกๆ2นาทีนะครับไม่มีขีดจำกัดการเคลมต่อวันนะครับคุณสามารถกดเคลมได้ตลอดทั้งวันนะครับทุกๆ2นาทีเนาะก็ให้เรากดแก้ captcha ก่อนเลยแล้วก็ดูในกรอบสีเหลืองนะครับว่ามันเป็นเลขอะไรเป็นข้อความอะไรนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นเลขอาราบิกแล้วก็เลขโรมันเนาะแล้วก็แก้ captcha ไปนะครับผมประมาณนี้แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับรับรางวัลของคุณเนาะกดเข้าไปจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับคะแนนเรียบร้อยแล้ว 100,000 เหรียญนะครับกดตกลงนะครับเราก็รอเวลาอีก2นาทีถึงเราจะทำการกดต่อได้นะครับผมต่อไปนะครับเมนูที่4นะครับคำว่าก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับผมหรือว่า Auto Faucet นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการรับคะแนนฟรีทุก3นาทีนะครับผมจะได้รับ 100,000 คะแนนนะครับเมื่อเรามีพลังงานเนาะเราถึงจะมากดตรงนี้ต่อได้นะครับต่อไปนะครับผมเมนูที่5นะครับคำว่าลิงก์สั้นนะครับผมหรือว่า short link นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแก้ short link เนาะทั้งหมด36 ลิงก์นะครับผมจะได้รับคะแนนอยู่ที่43,200,008 เหรียญนะครับผมนี่ได้รับพลังงานด้วยนะครับ 3,600 พลังงานนะครับเราก็สามารถมาแก้ short link ตรงนี้ได้นะครับผมในส่วนของ short link เนี่ยมันได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะครับวิธีการทำนะครับก็ให้เรากดคำว่าไปด้านหลังนะครับในตัวหนังสือสีเขียวเนาะในกรอบสีเขียวกดเข้าไปนะครับเมื่อเรากดมาแล้วนะครับผมก็ให้เรารอสักครู่เนาะวิธีการสังเกตในการทำ short link เนี่ยให้เราสังเกตว่ามีเวลานับถอยหลังหรือว่ามีตัวกดดำเนินการต่อหรือเปล่าอย่างเช่นอันนี้เนี่ยมีการแก้ captcha เนาะเราก็แก้ captcha ไปนะครับปิดโฆษณาไปด้วยนะครับโฆษณาค่อนข้างเยอะนะจากนั้นก็เลื่อนนะครับจะเจอคำว่าล้างที่นี่ดำเนินการต่อเนาะก็กดเข้าไปโฆษณาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับโอเคนะครับก็รอเวลานับถอยหลังอีกประมาณ14วินาทีนะครับเราก็เลื่อนดูว่ามีตรงไหนที่มันกดได้ต่อหรือเปล่านะครับถ้า มันขึ้นแบบนี้คือมัน error นะ ให้เราทำการ refresh หรือว่ากดย้อนกลับเนาะโอเคนะครับผมก็ลองทำมาสักพักละนะครับผมมันก็ไม่ขึ้นอะไรนะ ก็ค้างเลยนะครับ ก็เปลี่ยนอันนะครับไปทำอันอื่นได้นะครับ เพราะว่าบางอันเนี่ยมันก็ error นะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำอันอื่นดูนะครับผมอันนี้ก็ error นะ ลองเข้าไปทำอันใหม่ดูนะครับ บางครั้งมันก็ทำได้บางอันก็ทำไม่ได้เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับผมต่อไปนะครับผมในส่วนของงานนะครับ ในส่วนของงานตรงนี้นะครับผมมันก็ไม่มีอะไรนะครับผมต่อไปนะครับเป็น PTC นะครับที่เป็นรูปดวงตาเนาะสำหรับตรงนี้นะครับมี 6 เว็บไซต์นะครับเป็นการเยี่ยมชมเว็บไซต์โฆษณานะครับผมครั้งละ 50,000นะครับจะได้คะแนนประมาณ 50,000เนาะแล้วก็จะใช้เวลาประมาณ 5 วินาทีนะครับเราสามารถเข้ามาทำตรงนี้ได้เลยนะครับผมเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยก็รอเวลานับถอยหลังนะครับแล้วก็แก้ captcha นะครับกดตรวจสอบนะครับผมแค่นี้เสร็จเรียบร้อยนะครับกากบาทปิดไปได้เลยนะครับวิธีการทำง่ายมากนะครับไม่ยากเนาะเพื่อนๆก็ลองมาสมัครใช้งานดูได้นะครับผมส่วนหวยตรงนี้นะครับผมก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับแล้วก็โฆษณาตรงนี้ข้ามไปเลยบัญชีอันนี้ก็เป็นบัญชีของเรานะครับต่อไปนะครับผมมากดที่ความสำเร็จนะในส่วนของความสำเร็จตรงนี้นะครับยังไม่เสร็จภารกิจเนาะจะเป็นการแก้ short link ทั้งหมด 25 ครั้งแล้วก็ไปทำให้ครบนะครับต่อไปนะครับมาดูการถอนเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเนาะในส่วนของการเคลมนะครับตรงนี้เนี่ยทุกๆ 2 นาทีเนี่ยเราสามารถถอนเงินต่อเนื่องได้เลยนะครับเราเคลม1ครั้งเราก็ถอนเงินได้เลยนะซึ่งมันไม่ได้จำกัดการถอนต่อวันนะครับเราจะทำ2นาทีถอน2นาทีถอนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมถอนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถอนแล้วได้เงินจริงแน่นอนเนาะในส่วนของเหรียญ Crypto นะครับเราจะถอนเหรียญอะไรก็ได้นะครับผมอันนี้ผมถอนไปแล้วนะครับ refresh นะครับในส่วนของกระเป๋าเนาะตรงนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับ claimtrx นะครับก็ได้เข้ามาเรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหม2อันเลยนะครับทำแล้วได้เงินจริงนะทุกคนเว็บนี้ใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยรีบเข้าไปทำเนาะก่อนที่เว็บมันจะปิดไปนะครับผมเพราะว่ามันยังทำเงินได้อยู่นะครับยังไงนะครับใครชอบการหารายได้เสริมฟรีในส่วนของเหรียญ Crypto เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ